30 seconds until minions spawn.
แค่นี้คือวิ่งได้ไวพอคือแบบกะจะวิ่งแบบเหมือนพี่ตูนเลยว่างั้น
เลยเหรอ
ทำอะไรของเพื่อนนะ โคตรเลย
ชิบหายละ
วะ
เฮ้ยมันสมัย ไอ้เชี่ยนี่ ไม่เยอะไปไหนไปไหนมึงติดเบอร์เซิร์กไอ้สัตว์ ผมมาก่อนคุณได้แล้วอ่ะผมยังไม่ได้เลยปูอ่ะ ท่านแรกกับชีวิตของคุณเลยแล้วกัน เขาเรียกว่าดูดวิญญาณ
ตอนนี้ตั้งใจเล่น10 ล้านเปอร์เซ็นต์
โดนกูเฉยเลยนี่ ไปแล้ว เฮ้ยโอ้โห โดนกูเฉยเลย โคตรเกลียดอันติไบอาเลยสัตว์ ไว้
พร้อม
โอ้ยแม่งหิวเลือดไอสัตว์เอ้ยเออ สวยเพื่อน สวยสวย หมด berserk เออหมด berserk ไม่เป็นไรถ้าเกิดกูตายอ่ะทุกคนจะไม่ตายเว้ยเพราะกูจะโดนสังเวยตลอดมันเป็นอาถรรพ์กูแล้วเฮียตอนนี้ไอสัตว์เวลากูตายเพื่อนกูจะไม่ตาย แต่ถ้าเกิดกูรอดเพื่อนกูจะตาย โอ้ย เนี่ยพี่บอสไปเอามาไปเอามันมา เออ เฮ้ยมันเปิดบนเบอร์เซิร์ก ขอตีนะไม่งั้นเดี๋ยวตาย โอ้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 โหฟาดกอดิงเกอร์ เป็นไงกอดิงเกอร์เอาเพไอ้น้อง กูรอดปาฏิหาริย์อีกแล้ว ลองอัพหลอกไม่ต้องไอ้สัตว์ อันเดอร์ไซอันเดอร์บิ๊กบอร์ด เอ้ยมันมา อย่าเพิ่ง ไม่บังให้กูสักคนเลยไอ้สองคนนี้ โอ้ใจดำเลย ไอ้แม่งโดนหลบไปสัตว์เอ้ยกูฟันไม่ถึง จานสี่นี่ใส่ซะหน่อย
An ally has been slain. Rampage. An ally has been slain. Your team has destroyed a turret. You have slain an enemy. Your team has destroyed an inhibitor. An enemy has been slain.
อ๋อเสร็จแล้ววะไม่แล้วคือกูผิดอะไรเนี่ยจริงมันแค่กด skill Q แล้วระยะแม่งก็ได้แล้วกูผิดใช่ไหมเนี่ยกูเล่นตัวจริงกูผิดใช่ไหม
ไม่เหนือคนหาเนี่ย
อันนี้หิวแสงหรือที่อะไร กูผิดหรือว่าอะไรวะ อุ้ย
หมดไป
เฮีย
นี่เป็นไงมีคนมาปกป้องว่าแบกที่อะไร
เฮีย อะไรคืออะไร
ลายจริงแบก มาแล้ว กูคือชายพันธุ์ดี ไอ้เหี้ย
แผ่นตา เฮ้ย เฮ้ย What the fuck อะไรครับเนี่ยเอากูยอมแพ้แล้ว ตาที่แล้วสกอร์อย่างขยะ จริงมึงอะฮะ
ก็จริงตายที่แล้วไงมัน
มันเหมือนพี่มันหมายถึงพี่เล่นตายที่แล้วเหมือนขยะตายเมื่อกี้กูก็ชนะไม่ใช่หรอ ผิดปะเนี่ย
ไม่พี่บอลไม่ตายที่พี่บอลไม่ได้เล่นจริง
ไม่ก็ใช่ไงหมายถึงว่า